สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเราจะมานะครับ modify โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อบทนี้จะ modify ในส่วนของนะครับ ส่วนของภาค display ภาคอัปเดตนั่นเองนะครับตรงไหนครับก็คือตรงนี้นะครับแต่ละ digit นะครับก็ติดตั้งแต่เคสศูนย์ก่อนแล้วก็ลงมาเคสหนึ่งแล้วก็ไปติดเคสสองแล้วก็ติดเคสสามแล้วก็วนมาเคสหนึ่งเคสศูนย์นะครับเคสศูนย์ใหม่เคสเคสหนึ่งเคสสองเคสสามแล้วก็วนกลับไปเคสศูนย์ เคสหนึ่งเคสสองเคสสามวนกลับอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ เราต้องการ modify ว่านะครับ modify ว่าเวลานะครับใน Proteus เนี่ยนะครับพอนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปก่อนนะครับ เอ่อพอเรากดปุ่ม set ปั๊บเนี่ยนะครับก็ให้หลักแรกนะครับกระพริบนะครับ กระพริบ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 นั่นเองนะครับทีนี้จะทำได้อย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆคือตรงนี้เราเราก็นะครับตรงนี้ก็คือพอร์ตศูนย์เนี่ยนะครับจะเท่ากับอะไรครับ segment code ศูนย์เนี่ยนะครับแทนได้ด้วย Data ตรงนี้ปุ๊บก็คือส่งรหัสข้อมูลออกพอร์ตศูนย์นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะทำอย่างนี้นะครับผมจะสมมุติ เอ่อเราเราเอาให้กระพริบหลักที่ศูนย์ก่อนติดก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับเอ่อทีนี้เนี่ยผมจะนะครับ สมมุติตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งนะครับผมจะสมมุติตัวแปรตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นตัวแปรประเภทบิตนะครับ เป็นตัวแปรประเภทบิตที่มีชื่อว่านะครับ ตัวแปรประเภทบิตผมจะสมมุติขึ้นมานะครับชื่อว่า บิตนะครับผมประกาศบิต ตั้งชื่อโปรแกรมเอ่อตั้งชื่อตัวแปรว่านะครับ เอ่อ di นะครับ digit ศูนย์ blink นะครับ blink id นะครับ ค่าเริ่มต้นผมให้เป็นศูนย์นะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ digit นะครับ digit เอ่อ ตรงนี้นะครับเราก็ copy นะครับ มันมีอยู่สี่ digit นะครับก็ digit ศูนย์ digit หนึ่ง digit สอง digit สามนะครับก็วางวางวางนะครับสี่ digit นะครับ วางทีนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น digit สามนะครับ ตรงนี้เป็น digit อะไรครับ digit สองนะครับ ตรงนี้เป็น digit หนึ่งนะครับ ทีนี้ผมสมมุติตัวแปรประเภทบิตขึ้นมานะครับสี่ตัวแปรนะครับก็คือ digit ศูนย์ blink id digit หนึ่ง blink id digit สอง blink id digit สาม blink id นะครับก็สี่ตัวแปรเป็นตัวแปรประเภทบิตนะครับค่าก็คือมีอยู่สองค่าก็คือไม่ศูนย์ก็หนึ่งไม่หนึ่งก็ศูนย์นะครับ ทีนี้ผมจะสมมุติขึ้นมาทำไม นะครับผมก็จะสมมุติขึ้นมาเพื่อควบคุมการกระพริบของแต่ละ digit นะครับควบคุมได้อย่างไรนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูกันนะครับก็คือ digit ศูนย์นะครับก็ควบคุมการกระพริบของหลักที่ศูนย์นะครับ digit หนึ่งก็ควบคุมการกระพริบของหลักที่หนึ่งนะครับ digit สองนะครับก็ควบคุมการกระพริบของหลักที่สองนะครับ digit สามก็ควบคุมการกระพริบของอะไรครับหลักที่สามนะครับ ทีนี้จะควบคุมได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาตรงนี้ก่อนนะครับ เราเรามาตรงที่อะไรครับที่เอ่อที่ให้ส่งข้อมูลออกไปให้กับพอร์ตศูนย์นั่นเองนะครับ ข้อมูลที่ส่งให้พอร์ตศูนย์ถ้าตอนกระพริบนะครับ ก็คือสมมุติเลขหนึ่งกระพริบก็คือต้องส่งข้อมูลอะไรครับ เลขหนึ่งกับข้อมูลว่าง เลขหนึ่งกับข้อมูลว่าง เลขหนึ่งกับข้อมูลว่างสลับกันไปนะครับ เลขหนึ่งกับข้อมูลว่างสลับกันไป เป็นเวลาเป็นแต่ละของจังหวะนั่นเองนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับในเคสศูนย์นะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ผมใส่นะครับ ผมตั้งเงื่อนไขนะครับ if if อะไรครับ if d นะครับ digit นะครับที่เราตั้งตะกี้นะครับ digit ศูนย์นะครับ blink นะครับ blink แปลว่ากระพริบนะครับ blink id นะครับเท่ากับเท่ากับศูนย์เนี่ยให้ทำอะไรครับ ก็ให้แสดงข้อมูลตามปกตินั่นเองนะครับ แสดงข้อมูลตามปกติตรงไหนครับ ก็คือตรงส่วนนี้ไงครับ เราก็คัดเข้ามานะครับ เราคัดปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำไมครับ เอามาไว้ในวงเล็บ if ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ในวงเล็บ if ตัวนี้นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้า else ล่ะ ถ้าเป็นศูนย์ล่ะทำไงครับ else นะครับ e l s e else else ทำไงครับ ถ้าเกิดว่ามันเท่ากับหนึ่งทำไงครับ ก็แสดงว่ากระพริบก็คือต้องส่งข้อมูลว่างนั่นเอง ข้อมูลว่างคืออะไรครับ พอร์ตศูนย์นะครับ เท่ากับอะไรครับ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ดังนี้นะครับ เราได้ดังนี้นะครับทำไงครับ ควบคุม ทีนี้ digit การกระพริบก็ควบคุมการกระพริบของ digit ศูนย์เนี่ยก็ขึ้นกับอะไรครับ digit ศูนย์ blink id แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ติดนะครับ ผมจะให้ติด ศูนย์จุดห้า แล้วก็ดับ ศูนย์จุดห้า ติด ศูนย์จุดห้า ดับแล้ว ศูนย์จุดห้า นะครับ จะทำได้อย่างไรนะครับ จะทำได้อย่างไรดูนะครับ ดู ผมจะให้ติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ ติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ ช่วงที่ดับก็คืออะไรครับ พอร์ตศูนย์เท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ช่วงที่ติดนะครับ ก็ทำไมครับ ก็แล้วแต่ว่าจะติดแบบมีจุดหรือไม่ แล้วแต่ว่าจะติดแบบมีจุดนะครับ หรือไม่มีจุดนั่นเองนะครับ ติดก็คือมี สอง กรณีก็คือติดแบบมีจุดนะครับ ตรงนี้โค้ดหนึ่งตัวนี้นะครับ กับติดแบบอะไรครับ ไม่มีจุดนะครับ ก็คือโค้ดศูนย์ตัวนี้ แต่ตอนดับดับอันเดียวกันนะครับ ก็คือดับหมดทุกทุกอะไรครับ ทุกขานั่นเอง ก็คือพอร์ตศูนย์เท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ ก็คือว่างก็คือดับบุ๊บไปเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ควบคุมได้ด้วยอะไรครับ ได้ด้วยเงื่อนไข if ตัวนี้นะครับ if อะไรครับ if digit ศูนย์ blink id เท่ากับศูนย์ก็ทำไมครับ ให้ติดนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้ติด แต่ถ้ามันเท่ากับหนึ่งก็ทำไมครับ ก็ให้ดับนั่นเองนะครับ ทีนี้ควบคุมได้อย่างไร มาดูนะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ ก็คือติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ ติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ นะครับ ดูนะครับ ทีนี้นะครับผมจะ if นะครับ ผมจะสมมุติตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งที่ใช้ในการนับนะครับ ว่าติด ศูนย์จุดห้า ดับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เอ่อ นะครับ ผมจะสมมุติตัวแปรขึ้นมา unsigned char นะครับ เอ่อ blink นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า blink ศูนย์ control นะครับ Blink ศูนย์ control ก็เริ่มต้นที่อะไรครับที่ศูนย์นะครับ ทีนี้ติด ศูนย์จุดห้า ดับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทีนี้เราจะต้องคำนวณก่อนนะครับ เครื่องคิดเลขครับ ติด ศูนย์จุดห้า ดับ ศูนย์จุดห้า ต้อง interrupt กี่ครั้งครับ ครั้งละ ห้าพัน microsec นะครับ ต้อง interrupt กี่ครั้งก็เอาจุดห้านะครับ หารด้วยอะไรครับ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน microsec ก็คือยกกำลังอะไรครับลบหกนั่นเองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ผมก็นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะก๊อปมานะครับ blink ตัวนี้นะครับ blink ศูนย์ control ผมก็จะก๊อปมานะครับ ก็เป็นอะไรครับ blink ศูนย์ control นะครับ เท่ากับอะไรครับ ตัวมันเองนะครับ บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยหนึ่ง interrupt มาก็บวกไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทดไว้ครั้งหนึ่งนั่นเองก็คือบวกไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ตั้งเงื่อนไขนะครับ if นะครับ if อะไรครับ if blink ศูนย์ control มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับตะกี้เราคำนวณได้ หนึ่งร้อย นะครับทำไงครับทำไงทำไงครับ ก็อะไรครับเคลียร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเริ่มนับใหม่ เคลียร์ให้เท่ากับอะไรครับ ให้เท่ากับศูนย์นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็นะครับ เอาตัวอะไรครับควบคุมการกระพริบนะครับ ก็คือ digit ศูนย์ blink ไอ ดี นะครับ ก็เราก็ copy มานะครับ พอตรงนี้นะครับเราก็ใส่ไว้นะครับ digit ศูนย์ blink ไอ ดี เท่ากับอะไรครับ ตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเองนะครับ ถ้าติดอยู่ก็ให้กระพริบ ถ้ากระพริบก็ให้ติดก็ก็ก็ให้ดับ ถ้าดับก็ให้กระพริบ ถ้ากระพริบก็ให้ดับนั่นเองนะครับ ก็ควบคุมตรงนี้นั่นเอง ควบคุมตรงนี้แล้วไปมีผลตรงไหนครับ ก็คือไปมีผลตรงตรงนี้นั่นเองนะครับ ไปมีผลตรงนี้นั่นเอง เพราะเราตั้งเงื่อนไขว่า digit ศูนย์ blink ไอ ดี เท่ากับศูนย์ทำไมครับ ให้ทำในรูปนี้ ถ้าเท่ากับหนึ่งก็คือไงครับ ให้ดับ ถ้าถ้าถ้าเท่ากับศูนย์ก็ให้ติด ติดแบบไหนครับ ติดแบบไม่มีจุดหรือติดแบบมีจุดก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเลยครับ if ตรงนี้นั่นเองนะครับ if dot ตัวนี้นั่นเองว่าจะมีจุดหรือไม่มีจุด ถ้าเท่ากับศูนย์ก็ทำตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีจุด ถ้าเท่ากับหนึ่งก็ทำตัวนี้แบบมีจุดนั่นเอง แล้วก็ควบคุมด้วย if ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เงื่อนไขก็คือ digit ศูนย์ blink ไอ ดี นะครับ ถ้าเท่ากับศูนย์ก็ติด แต่แต่จะติดแบบไหนนะครับ ติดแบบมีจุดหรือไม่มีจุดก็ภายในปีกานี้ แต่เท่ากับหนึ่งก็ให้ดับปุ๊บไปเลย พอติดเอ่อติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ ติด ศูนย์จุดห้า วิ ดับ ศูนย์จุดห้า วิ นั่นเองนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ลอง compile นะครับ ลอง compile ผมตั้งชื่อตัวแปรยาวนิดนึงนะครับศูนย์ error ศูนย์ warning แปลว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูว่าจริงไหมนะครับ ลองดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ ว่าทำงานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวพอผมโหลดลงไปในเอ่อ Proteus นะครับ มันจะต้องทำไมครับ มันจะต้องติดดับติดดับนะครับ เลขศูนย์ตัวนี้จะต้องเป็นศูนย์กระพริบกระพริบอยู่ที่หลักที่หนึ่งดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับถ้าเขียนถูกนะครับก็คือนะครับมันจะกระพริบอยู่หลักที่ศูนย์นั่นเองนะครับ ดูนะครับผมจะ run นะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับมันกระพริบนะครับ ทีนี้เนี่ยในในนาฬิกาของเรานะครับพอเรากดปุ่มอะไรครับ up เนี่ยนะครับ พอเรากดปุ่ม up เนี่ยจากเลขศูนย์กระพริบมันก็จะกลายเป็นอะไรครับเลขหนึ่งกระพริบนะครับกดทีนึงก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งกดอีกทีนึงก็เปลี่ยนเป็นเลขสองเป็นเลขสามเป็นเลขสี่ไปเรื่อยๆจนถึงเลขเก้าแล้ววนไปเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับไอ้นี้คือแสดงพฤติกรรมให้ดูแค่นั้นเองนะครับว่าการควบคุมการกระพริบเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเอ่ออะไรครับ digit ศูนย์ blink ไอ ดี นะครับหลักที่ศูนย์นั่นเองถ้าหลักที่หนึ่งก็ digit หนึ่ง blink ไอ ดี นะครับถ้าหลักที่สองก็ digit สอง blink ไอ ดี นะครับ digit สามก็ digit สาม blink ไอ ดี นะครับทีนี้หลักที่ศูนย์ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ทำไมครับเราก็ควบคุมนะครับให้ทำไมครับ ถ้าตรงกันข้ามของมันก็คือทำไมครับจากติดอยู่ก็ให้ดับจากดับอยู่ก็ให้ติดนั่นเองก็คือตรงนี้นั่นเองตรงนี้พอควบคุมเสร็จจะไปมีผลต่อตรงไหนครับไปมีผลต่อการส่งค่าออกพอร์ตศูนย์ตรงนี้นั่นเองนะครับส่งค่าออกพอร์ตศูนย์ตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับทีนี้ แต่เราเขียนเฉพาะ digit ศูนย์นะครับทีนี้ ทีนี้เราจะเขียน digit หนึ่งบ้างนะครับ digit หนึ่งก็เหมือนกันนะครับอะไรครับ เราก็ก๊อปมานะครับก็คือเหมือนกันนะครับตรงนี้เราก๊อปปี้มานะครับ digit หนึ่งก็เหมือนกันนะครับเรา modify ใหม่นะครับตรงนี้นะครับเราก็กดวางนะครับ digit อะไรครับตรงนี้ digit หนึ่งนะครับแก้เป็น digit หนึ่งนะครับ blink ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ทำอะไรครับก็ให้ติดนั่นเองนะครับถ้าเท่ากับศูนย์ถ้า else ล่ะ else ก็ทำอะไรครับก็ให้ดับนั่นเองนะครับก็คืออะไรครับก็คือพอร์ตศูนย์เท่ากับอะไรครับศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์หรือศูนย์เฉยๆก็ได้นะครับตรงนี้ก็แค่นั้นเองแล้วก็ทำไมครับก๊อปตัวนี้ไปนั่นเองนะครับเอ่อก็ทำการ cut นะครับ cut แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับในส่วนของ digit หนึ่งนะครับ ก็ cut แล้วก็มาวางนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ digit สองล่ะ digit สอง digit สองทำไงก็เหมือนกับอะไรครับ digit หนึ่งตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับก๊อปมานะครับ เอ่อก๊อปมานะครับ ก๊อปมาก๊อปมานะครับ copy นะครับมาไว้ในอะไรครับ digit สองนะครับก็นะครับเพจนะครับวางนะครับ วางวางแล้วทำไงครับก็เปลี่ยนตรงนี้จากเลขหนึ่งก็กลายเป็นเลขสองนะครับก็คือเป็นหลักที่สอง นะครับ ก็คืออย่างนี้นี่เองนะครับ ก็คืออย่างนี้นี่เองนะครับก็นะครับทำอะไรครับก็ให้ติดถ้า else ล่ะ else ก็ทำไมครับก็ให้ดับนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็คืออะไรครับพอร์ตศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้นะครับแล้วก็เราทำไงครับทำการ cut มานะครับตรงนี้ ตัดนั่นเองนะครับตัดแล้วก็ไปวางในนี้นะครับ วางนะครับ Ctrl V นะครับวาง หลังจากนั้นทำไมครับก็จัดซะให้เรียบร้อยจัดซะให้สวยงามนะครับ โปรแกรมจะได้เป็นกิจจลักษณะ ทีนี้ digit สามก็เหมือนกันนะครับก๊อปของ digit สองมานะครับ ก็ Copy นะครับมาวางนะครับ Copy แล้วก็ทำไมครับวางนะครับ วางแล้วก็ทำไมครับ ก็จัดให้สวยงามนะครับ แล้วก็นะครับ ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ถ้า else ทำอะไรนะครับ วางนะครับ ก็นะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้า else ก็ทำไมครับ port อะไรครับ port ศูนย์นะครับ เท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเท่าอะไรครับ ถ้า else ถ้าแต่ถ้า if ทำไงครับ if ก็ตัดนะครับปุ๊บนะครับ ตัดมานะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ เวลาเราเซตค่าของนาฬิกานะครับ เราก็วางนะครับ จากเลข สอง ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เลขอะไรครับ เลข สาม นะครับ จะเห็นว่านะครับตัว digit สาม Blink ไอ ดี ก็คือเป็นตัวจะควบคุมนั่นเองว่าจะให้ส่งข้อมูลตรงนี้ไหม หรือไม่ก็จะให้ดับไหม ถ้ามันเป็น หนึ่ง ศูนย์ กับ หนึ่ง สลับกันเป็นจังหวะ มันก็ติดบ้าง ดับบ้าง ติดบ้าง ดับบ้าง ติดบ้าง ดับบ้าง ก็กลายเป็นอะไรครับ ที่เราอะไรครับ จะเซตค่าเอ่อตั้งตั้งตั้งค่านาฬิกานั่นเองนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ผมแค่แสดงตัวอย่างให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ตรงส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ผมลบทิ้งนะครับตะกี้ผมแสดงตัวอย่างของ digit ศูนย์ให้ดูแค่นั้นเอง ทีนี้ผมลบทิ้งนะครับ ผมไม่เอานะครับ เราเราจะไม่เอานะครับ เราจะเอาไปใช้จริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้ unsign ตรงนี้เราก็ลบทิ้งก่อนนะครับ เราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราเราเราจะมาใช้ตอนตอนตอนตั้งค่านาฬิกาจริง ๆ นะครับ ในในบทหลังๆนะครับ เราก็ขอให้รู้แค่นิดนึงก่อนว่าตรงนี้นะครับก็คือควบคุมการอะไรครับ ติดดับของแต่ละ digit นั่นเอง ถ้าเราจะให้มันกระพริบก็ทำไมครับให้ digit ศูนย์ blink ไอ ดี ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง เป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง อย่างละ ศูนย์จุดห้า วินั่นเองก็คือสลับกันติดนั่นเองสลับกันดับสลับติดสลับดับนะครับ ติดดับติดดับติดดับ เราก็เห็นเป็นอะไรครับ blink นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองถ้า digit หนึ่ง blink ไอ ดี ก็ของหลักที่ หนึ่ง ถ้า สอง ไอ ดี ก็ blink ของหลักที่ สอง นั่นเอง ถ้า สาม ไอ ดี ก็ blink ของอะไรครับ digit สาม เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับคอนเซปต์ง่ายๆซื่อๆนะครับบทนี้นะครับ เราก็แก้ตรงไหนบ้างครับตะกี้นะครับ ก็แก้ตรงตรงช่วงของที่อัปเดต digit นั่นเองนะครับ ตรงที่ส่งช่วงที่ส่งข้อมูลออกตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้ติดหรือดับให้ดับหรือติดให้ติดหรือดับให้ดับหรือติดนั่นเองนะครับ เราก็เพิ่มมานะครับในของแต่ละเคสนะครับว่าถ้าเกิดเป็นหลักที่ หนึ่ง ก็เพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าหลักที่ สอง ก็ไงครับ ก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลักที่ สาม ก็เป็นไงครับ ก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับซื่อๆนะครับ ครับบทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบทหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ